คุณทำไก่ย่างให้อร่อยกว่า KFC ได้ แต่คุณทำเครือข่ายผู้บริโภคแบบ KFC ได้ไหมคะ เราไม่ทำแข่ง KFC ค่ะ เพราะว่า KFC เขาเป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วใช่ไหมคะ เขาเปิดมานานแล้ว แล้วเขาก็ขยายเครือข่ายไปทั่วโลกแล้ว แต่สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือ เราขยายเครือข่ายกิฟฟารีนค่ะ กิฟฟารีนเนี่ยเป็นระบบเหมือนกับ KFC คือการเปิดแฟรนไชส์ไปทั่วโลกให้มากที่สุด เราแค่รู้จักคน 4 คน A B C D ทุกคนนี้อยู่ 4 ภาคของประเทศไทย อยู่ชลบุรี อยู่อุบล อยู่เชียงราย อยู่กาญจนบุรี แล้ว 4 คนนี้ก็ก๊อปปี้ความสำเร็จ ให้คนอื่นๆรอบตัวของเขา ความสำเร็จก็จะส่งต่อจาก 1 คน 2 คน 4 คน 6 คน 8 คน คุณก็มีแฟรนไชส์ธุรกิจกิฟฟารีนอยู่ 4 ภาคของประเทศไทยแล้วค่ะ นี่แหละคือความง่ายของการทำธุรกิจกิฟฟารีนนะคะ การเริ่มต้นเป็นเจ้าของกิจการที่เขาวางระบบเอาไว้แล้ว มีระบบการจัดส่ง ระบบการตอบแชท ระบบแอปพลิเคชัน ระบบเว็บไซต์ ระบบ Facebook YouTube เขาเนี่ยสอนการทำธุรกิจเนี่ยไว้ในแอปพลิเคชัน ใน YouTube ใน Facebook ในที่ต่างๆ ในเอกสารต่างๆ เขาบอกวิธีการประสบความสำเร็จกิฟฟารีนไว้ให้เราหมดแล้วนะคะ เขามีระบบช่วยเหลือบริษัทลูกไว้หมดแล้ว เหลือแค่เราเนี่ยสร้างแบรนด์ของตัวเอง บอกเล่าเรื่องราวดีๆ เรื่องจริงของกิฟฟารีน ให้คนรอบตัวเราฟังแค่นั้นเองค่ะ เราก็สามารถเปิดแฟรนไชส์ได้หลายสาขาเหมือนกับ KFC ค่ะ
บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศในทุกๆด้าน ด้วยงบลงทุนสูงถึง 800 ล้านบาท บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด คือที่สุดของคุณภาพและความมั่นใจ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมจากทุกมุมโลก เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาแล้วถึงกว่า 2,000 รายการ ที่สุดของการค้นคว้าวิจัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระดับมาตรฐานสากล ภายใต้การควบคุมของคณะแพทย์ เภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ และบุคลากรมืออาชีพกว่า 1,000 คน ที่สุดของศักยภาพการผลิตอันทรงประสิทธิภาพ รองรับการผลิตได้สูงสุดถึง 6 ล้านชิ้นต่อเดือน รองรับกำลังการผลิตภายใต้ยอดขายได้ถึง 20,000 ล้านบาทต่อปี และส่งผ่านผลิตภัณฑ์คุณภาพถึงมือผู้บริโภคไปแล้วกว่า 1,440 ล้านชิ้นตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ที่สุดของ